มาทุกคน
โอ้ยเชี่ยไอ้ที่พวกเลย
เราเนี่ย จะไปหาพี่เต้กัน
ไปอยู่ไหนวะ
เอ๊ะ
นี่นี่เถอะวะ
พี่เต้หมายเลขอะไร
ตอนเนี้ย
อืม
สาม เธออยู่แน่
หมายเลขสาม
ฮะ
หมายเลขสามเหรอ
นี่ ตายมันน้ำ
หมายเลขสาม
ใครนำวะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าหมายเลขสามอยู่ตรงไหน
ใครนำ ไหนอยู่วะ นึง
หมายเลขสามลงเลยปะ
แยกเลยพี่แยกแล้ว
เอาพี่ไปข้างหน้านู่นเหรอไง
มามามาบ้านมีมีสลาอะไรเนี่ย
ไม่เต้นี่ตามไปนู่นตามนี่ตามไป นี่จะรีบลงไปที่บ้านอิสราเนี่ย อ้าว
ตอนนี้ในบ้านนี่ตอนเนี้ย เธออยู่ไหน จะได้มาสู้ปืนวะ ขอพ่อขอก่อน
โอ้ขอก่อน
จะปืนต้องเขาบอกเลย
เอาไม่ได้ ในดูเสาแย่งหนู
ใครยังชอบวะ ดูเรื่องของรางวัล เธอได้อะไร
เดี๋ยวหนูตามไป
เออ
พี่หมายเลขสามใช่ปะ
ใช่
อื
เนี่ยขาไก่วะ
ม
ไม่ได้
พี่เอาไก่ไว้ให้หนู
เอาเองห้าเอง เก็บเป็นโทรไปเก็บเป็นโทร
เอาไว้ให้หนูเก็บไว้ให้หนูอันก็ได้
ห้าเองดิ โอ้ยเขามาทวงเหรอ
เร็วเอามาเอามาเลยเอามา
ที่เจอลูกของ
เอามาให้หนูเลยเอามาเอาลูกซองมาหนูถนัด
อะไรห้าเอง
เอาเฮ้ย หนูถนัดอะไรมา หนูสั้นถนัดลูกซองนะ อืม
เอ๊ะมัน แกะ ไม่เป็นคนจังงั้นไม่มีแกะเป็นคนไปแล้ว
เก็บปืนก่อน
ก็ ตอนนี้มีอยู่เล่มนึงวะ มันจะไม่รู้
นี่ตอนนี้หนูยังเก็บปืนไม่ได้เลย
ไปเข้าวงก่อนที่มาร์กไว้แล้วอะไปเข้าวงเลย
พี่มากว่าตรงไหน
ตรงที่หน้าวงอะ
หน้าวง
อืม ใช่
ให้วิ่งตามลูกศรไปเลยปะ
อืม
ตามลูกศรเหล็กอะ
เออตามมาเลย
เฮ้ยพี่ใครเสื้อระเบิดบนขาวอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ โคตรขาวเลย
ที่ต้องรีบตรงไปเข้าวงแล้ว ไปไหมเขาวงแล้ว
เข้า
เฮ้ยคนเหรอวะ ไม่ใช่คนไม่ใช่คนเจอปลาเข้า ไปไปอยู่ไหน
ตรงนี้
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ใกล้พี่หรอ ว่ายน้ำก่อน
อืม
น้ำไปแล้วแป๊บนึง
พี่ได้มั่งตามมาเนี่ยหนูไปหาพี่เอง
โอเคเธออยู่ใกล้พี่แต่เนี่ยรีบมาเลย
พี่รอหนูก่อนนะพี่รอหนูก่อนเดี๋ยวหนูไป
เอ้ยเอ้ยคนเหรอ เพื่อนนี่หว่า
เออพี่เจอใกล้
มามามาบนฝั่งมาบนฝั่งเลย
เจอใกล้ฝั่งล่างเลยข้างทาง
มาบนฝั่งเลยมาบนฝั่ง
เจอใกล้อยู่ข้างทาง
รีบมาเลย
ว่ายน้ำก่อน
ว่ายน้ำชาจังวะ ว่าจะว่ายขึ้นนี้
โอ้ พี่ตรงนี้ปลาเต็มเลยอะ
อืมขอเถอะพี่ไม่เจอปลาสักตัว
เนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวน่าเจอใกล้วะ ยิงใกล้ไหม ตอนนี้ขึ้นฝั่งแล้วเธอมายัง
เดี๋ยว พี่เต้เดี๋ยวรอหนูก่อน
เดี๋ยวรออยู่ข้างบนรีบเข้าวงก่อนเลย
ได้ได้
เข้าวงสุดเลย อ๋อ หัว
เอาพี่จะนี่หนูไปไหนแล้ว
ไร
รอหนูก่อน
มาเลยนี่ตรงเนี้ย ไปไปเอาเจอกล้องแล้วนะ กล้องอะไรก็ไม่รู้ไปแล้วสู้ก่อน
งั้นตอนนี้หนูกำลังไปหาพี่ในวง
มาดิ มาเลยรีบวิ่งมาเลย
ได้ได้ตอนนี้หนูกำลังวิ่งไปหาพี่เอง
โอเคโอเค
เฮ้ยพี่ตอนนี้หนูมีสไนด์อะ
จะทำอะไรก็เล่นได้เล่นได้ เดี๋ยวมันถูกเล่นก่อนเดี๋ยวมันถูกเล่นก่อน
ไม่ใช่สไนด์สิ เจออะไรสักอย่างอะ
เจออะไรไม่รู้ ไปไม่ค่อยได้เลย
นอนก่อนหนูกำลังวิ่งไปหาพี่อยู่ในวง
เฮ้ยรีบวิ่งเข้ามาเลยรอนานแล้ว
พี่ตอนนี้ยังไม่มีมังกรออกมาเลยยังไม่มีมังกรออกมาเลยสักตัวหนึ่ง
ดาบผมมันมีปากพวกเรา
อุ้ยพี่เจอคน
ไหนไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไป
ฮะ
มังกรมาแล้ว อ๋อพี่เจอคน
แม่มังกร พี่เต้หนูลงมาหาพี่อยู่
อุ้ยไปไปไป แตกแตกแตก ไปข้างล่างไปข้างล่างหนึ่ง
ไหนพี่ไหนพี่นี่ปะ
ในนี่ใน ในบ้านเล็กๆก็วิ่งเข้าไปเลย
นี่บ้านนี่บ้านนี่บ้านที่ใส่หมวกร้านอยู่น่ะ
ไม่ใช่เออตาม ลงมาข้างล่างตามช้า วิ่งเข้าไปเลย
ในพี่หมายเลขสอง พี่เต้พี่เต้
ไปดูข้างนี้มีอะไรใช้ได้หรอ มีใต้นี่
พี่เต้ตรงนี้
มามีคนมาหนึ่งคน ได้แล้ว ตามไปช่วยพี่มิงก็ดีนะ
พี่เต้มังกร
ยี่สิบสี่ดี ไปต้องไปแล้ว เอาวิ่งนำหน่อยดิ ตามต้องเดี๋ยว
พี่เต้ ไม่ยังไม่มีไข่มังกรนะ
อืมวิ่งตามก็อย่าเพิ่งวิ่ง ด้วยต้องสี่สิบกว่าคนนะสี่สิบเอ็ดนะ วิ่งตามไปเลย
เครื่องสะดุดเหรอ
วิ่งตามมา หาขึ้นมา
กำลัง ตาม ที่ไปอยู่
ก็ มังกรดำมาแล้ว
พี่เต้มังกรมาทำไงอ่ะ
เอานั้นไหมเอานั้นมาที่เราไปที่จุดที่เดิม เอาเธอรีบวิ่งเข้าไว้ว
มีมังกรอยู่นู่น
งวงมาแล้วเธอไม่ทันแน่เลย เจอแกะข้างหน้าตอนนี้อาหารมีอยู่ก็พอต้องควรอยู่
พี่เต้รอหนูด้วยรอหนูด้วย
โอเคตามมาเลย
เดี๋ยวนะหนูกำลังเข้าวนอีกนิดเดียวพี่เต้เห็นมังกรไหมนะ
ไปบ้าน
มังกรให้ตัวได้
ไม่ดี
มังกรให้ตัวได้ด้วย
บ้านนี้ไหม
พี่เต้พี่เต้หนูอยู่ตรง ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ปิด ปิดปิด